สัญญาณไม่ดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องมนตรี ไอดิน Channel นะครับ สวัสดีครับผม พบกันตอนเช้านะครับ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ วันนี้มา ทดสอบดูอีกทีหนึ่ง ช่องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาหน้าไลฟ์แล้วก็ย้อนหลังนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ใช้เครื่องสำรองในการขึ้นไลฟ์อยู่เนาะ เสียงอาจจะไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็ลงมาทักทายกันนะครับผม เดี๋ยวรอ สักครู่นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ สามนาที เกือบสามนาทีนะครับ <coughs> อ่ะก็เดี๋ยวจะเริ่ม อ่านข่าวกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าผมจะขึ้น อ่าถ้าช่องไม่เปิดการมองเห็นนะครับก็เอาสัก ไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับ ถ้าเปิดการมองเห็นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปกันที่หกชั่วโมงนะครับที่ผ่านมานะครับ จากเพจคุณวาสนา นานุ่วมนะครับ บอกว่ากองทัพเรือ ฐานทหารบ้านสามหลังนะครับหลักฐานชี้ชัดนะครับ ประนามนะครับกัมพูชานะครับละเมิดอนุสัญญาออตตาวา กฎหมายมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับ พบดัดแปลงทุ่นระเบิดดักรถถังนะครับจำนวนสิบหกลูกนะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็สมุดบันทึกนะครับการฝึกใช้ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู สอง ชี้กัมพูชาทำสงครามทุ่นระเบิดสงครามบุคคลต่อฝ่ายไทยนะครับพลเรือตรีปรารัตน์ รัตนชัยพันธ์นะครับโฆษกกองทัพเรือนะครับเปิดเผยว่า ภายหลังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับได้เข้าควบคุมแล้วก็ยึดคืนพื้นที่บริเวณบ้านหนองลีซึ่งเดิมถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารของฝ่ายกัมพูชาภายหลังการเข้าเคลียร์พื้นที่ ได้ตรวจพบคลังเก็บทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับที่ดัดแปลงจากทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวนสิบหกลูกนะครับที่พร้อมใช้งาน ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่มีลักษณะจงใจสร้างอันตรายโดยไม่เลือกเป้าหมายนะครับแล้วก็เป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง ต่อทั้งกำลังพลแล้วก็พลเรือนนะครับนอกจากนี้นะครับจากการตรวจยึดแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่นะครับฐาน พลุกดำเรนะครับ <coughs> บ้านสามหลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยังได้ตรวจพบเอกสารทางทหาร ของฝ่ายกัมพูชานะครับเป็นเอกสารการจดบันทึกของผู้เข้ารับการฝึกนะครับใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู สอง นะครับ อ่า พี เอ็ม เอ็น ทู นะครับโดยมีเนื้อหานะครับครอบคลุมถึงลักษณะทั่วไปของทุ่นระเบิดการวางแล้วก็การเก็บกู้นะครับซึ่งมีการระบุวันที่จัดการนะครับ อ่า สอนวันสอนเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอีกด้วยนะครับเอกสารดังกล่าวนะครับถือเป็นพยานหลักฐานชี้ที่ชัดเจนนะครับแสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชามีการอบรมให้ทหารกัมพูชาใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู อย่างเป็นระบบและก็ต่อเนื่อง มิใช่การกระทำโดยบังเอิญหรือเฉพาะหน้า และก็สะท้อนถึงเจตนาในการใช้ สงครามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลฝ่ายไทยนะครับต่อฝ่ายไทยซึ่งตอกย้ำถึงการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนกองทัพเรือขอเน้นย้ำว่านะครับการกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยชนมนุษยมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงนะครับโดยขัดต่อ พันธกรณีระหว่างประเทศหลายประการอาทิอนุสัญญาออตตาวานะครับคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งกำหนดห้ามใช้ผลิตหรือก็ครอบครองทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พิธี <coughs> พิธีสารเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งแห่งอนุสัญญาเจนีวา ที่บัญญัติหลักการแยกแยกแยะ ระหว่างเป้าหมายทางทหารกับพลเรือน และห้ามใช้อาวุธและก็ มีวิธีการรบที่มีลักษณะไม่สามารถจำกัดผลกระทบต่อเป้าหมายทางทหารได้นะครับการใช้ครอบครองรวมถึงดัดแปลงทุ่นระเบิดสังหารบุคคลดังกล่าวและเจตนาในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ไม่เพียงเป็นการ ฝ่าฝืนพันธกรณีตามกฎหมายสากลเท่านั้นหากแต่ยังสะท้อนถึงการไม่เคารพหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานกองทัพเรือขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาอย่างถึงที่สุดและก็ขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยทันทีนะครับพร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบนะครับต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นต่ออความปลอดภัยของประชาชนและก็เสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนทั้งนี้ฝ่ายไทยขอยืนยันว่าจะดำเนินการปกป้องอธิปไตยความมั่นคงของรัฐ และก็ความปลอดภัยของประชาชนภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศและก็หลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัดนะครับ <coughs> ตอนนี้เข้าสู่ นาทีที่แปดแล้วนะครับ ก็ <coughs> คาดว่าช่องนี้ก็คงจะ ปิดการมองเห็นอยู่ <coughs> อาจจะขึ้นไม่นานเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ย <coughs> สวัสดีครับพี่พี่พี่เปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็คงจะลงแล้วครับผมพี่เปิ้ลสัก นิดนึงนะครับเสียงไก่ครับ พอดีช่องนี้มันปิดการมองเห็นเนาะ เดี๋ยว อีกสักหนึ่งนาทีแล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวมันเปิดการมองเห็นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับ เป็นหวัดเหรอครับผมเป็นหวัดครับ อ่าขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ ของพี่เปิ้ลนะครับ ของน้องจุ๊บจิ๊บ ผ่านหรือยังครับ กรอกเข้าไปแล้วก็ไปเปิดสร้างรายได้นะครับ เออแค่นั้นก็ผ่านแล้วนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับช่องไอเดียนะครับนับหนึ่งเก็บชั่วโมงใหม่ ตอนนี้กำลังเคลียร์ทั้งหมดออก เพื่อทำใหม่นะครับ ช่องไอเดียเนาะ มาเริ่มทำใหม่ น้องบอกกรอกแล้วโอเคครับ กรอกครบก็ผ่านนั่นแหละนะครับผมกรอก อ่ามันก็เป็นแค่ บัญชีธนาคารนี่แหละทำตามขั้นตอนเขานะครับ เพราะว่าถ้าเขาตรวจสอบถ้า ถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ขอให้ตรงแล้วกันเนาะ หมายเลขบัญชีนะครับให้ตรงนะครับ ก็ก็ดีใจด้วยนะครับที่ ผ่านนะครับผม คนน้องเขาทำมานานแล้วเนาะ ของผมเนี่ยสิก็ผ่านแล้วมาทำใหม่นะครับ เออ แต่ต่อไปก็คงจะไม่เล่าข่าวแล้วแหละ ถ้าเป็นช่องไอไอไอเดียนะครับ ต่อไปก็จะแบบไลฟ์แบบธรรมดา ไลฟ์แบบปกติ เดี๋ยวหาเวลาก่อน ตอนนี้กำลังเคลียร์ เคลียร์คลิปทั้งหมดก่อน เริ่มใหม่หมด อ่ะขอบคุณมากนะครับพี่เปิ้ลนะครับ สำหรับรายนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ถ้าเกิดมัน เปิดการมองเห็น ก็จะ เอ่อไลฟ์นานนิดนึง ไม่เกินชั่วโมงถ้าเกิดเปิดการมองเห็นเนาะ อ่ะสำหรับประมาณนี้นะ เริ่มใหม่ต้องขอพินใหม่ไม่ไม่ครับผมพินเก่าครับ <coughs> ตอนนี้สองช่องผมใช้พินอันเดียวกันนะครับคนที่มีช่องสำรองนะครับ ช่องสำรอง ก็คือช่องนี้แหละไอไอดิน ไอดินตัวนี้ก็คือสร้างรายได้นะครับ นะครับก็ขอพินแค่ครั้งเดียวครับนะครับถ้าจะทำช่องสำรองก็ไม่ต้องขอพินนะครับ ของผมมีปัญหาอย่างเดียวก็คือเก็บชั่วโมงอย่างเดียว โอเคครับพี่เปิ้ลขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณที่ลงมาคุยกันเนาะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะครับ อ่าผมก็มันก็สิบสองนาทีแล้วมัน ช่องมันปิดการมองเห็นอยู่วันนี้วันที่สามนะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงค่อย เอ่อ <coughs> มาชมไลฟ์สดอีกทีหนึ่งเนาะ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้รอดูอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับช่องช่องพี่เปิ้ล ใช้พินกับน้องได้ครับได้ครับ <coughs> คือสองช่อง แต่ว่า ถ้า ถ้าดีที่สุดนะครับดีที่สุดก็คือทำ ทำเป็น ช่องใครช่องมันดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันมันคนละชื่อครับ เนาะดีที่สุดเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันรวมกันนะของผมเนี่ยมันรวมกันพอช่องหนึ่งมีปัญหา เอาช่องหนึ่งมาทำสร้างรายได้นะครับ มันก็เลยไม่ไม่สามารถแยกจากกันได้นะ แต่ถ้าเป็นไปได้ ชื่อมันคนละชื่ออยู่แล้วเนาะอีกช่องหนึ่งก็เป็นของน้องจุ๊บจิ๊บของช่องอีกช่องหนึ่งก็ของพี่เปิ้ลมันจะดีกว่าเนาะลองดูนะ เออเนาะเอาเป็นคนละ ไอ ดี ไปเลยนะครับ แต่นี้ AdSense มันเป็นอันเดียวกันนะครับของผมนะ แยกกันเลยพี่เปิ้ลแยกกันเลยครับแยกกันดีที่สุดครับ เออแยกกันเลยเนาะเพื่อถ้ามันมีปัญหาอะไรมันจะได้ไม่ไม่มาปนกันนะครับไม่มารวมกันนั่นแหละนะครับ เออผมก็ระวังอยู่นะ อ่ะตามนั้นแหละนะครับเอาเป็นชื่อพี่เปิ้ลเลยนะครับในการกรอกภาษีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เออเนาะอ่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีคุณโอมานะครับขอบคุณคุณโอมาที่มาให้กำลังใจเนาะผมก็ขึ้นนี่แหละเอาสิบหกนาทีแล้วกันเนาะสิบหกนาทีช่องมันปิดการมองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่แน่เนาะไม่แน่ พรุ่งนี้อาจจะงดนะครับงดสักสัปดาห์หนึ่งเนาะ เนาะอาจจะมาขึ้นไอเดียนะครับ เพราะไอเดียตัวนี้มากำลังมาทำชั่วโมงใหม่เนาะ อาจจะขึ้นไอเดียเนาะ นะครับเอาขึ้นไอเดียดีกว่าเนาะพรุ่งนี้มาเจอไอเดียเนาะ อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะอ่านข่าวได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ากดตอนนี้มัน มันไม่ได้นะนะครับขนาดผมไม่ได้เอาภาพทหารมาขึ้นเลยนะช่องไอเดียก็ยังไม่ผ่านนะ เป็นเพราะอะไรเอ่ยมันเป็นเพราะเขาบอกว่าเออ เหมือนเดิมแหละเขาจะบอกว่า เป็นการเอาเนื้อหาซ้ำเนื้อหาเก่านี่แหละนะครับ เนื้อหาของเขาไม่รู้ไม่อาจจะหมายถึง อ่าเนื้อหาที่เราอ่านข่าวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ภาพเนี่ยภาพนี่เป็นของของตัวเองตลอดนะ ตั้งแต่ผมเริ่มปรับปรุงใหม่เห็นไหม ก็จะไม่เอาภาพทหารมาลงเนาะ เอ่อยกเว้นไอดินไม่เป็นไรมันผ่านแล้วไอดิน ไอดินก็สามารถที่จะเอาภาพขึ้นมาได้นะครับ แต่ไอเดียนะสินะครับขนาดมีภาพของตัวเองนะทำเองด้วยนะ ที่เอามาขึ้นอ่ะอ่านคุยข่าวยามเช้าน่ะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อหาซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปก็ จะไม่เอามาแล้วนะ อาจจะนั่งคุยกัน หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูธรรมชาติดูนกดูไม้ไปนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าผ่านแน่นอนนะ เออ นั่นแหละ มันเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาซ้ำนะครับ เขาแจ้งมาแค่นี้แหละนะครับ เขาไม่ค่อยรายละเอียดมากหรอกนะครับ <coughs> มันก็มีวิธีแก้ไขอยู่ เขาบอกยื่นอุทธรณ์แต่ก็คงจะไม่ผ่านหรอก ถ้ายื่นอุทธรณ์นะครับ ยากนะครับสำหรับยื่นอุทธรณ์เนาะ เอาเป็นว่าเคลียร์ทั้งหมดนะครับ ผมลบออกหมดแล้วนะครับสำหรับช่องไอเดียนะครับ ใครเข้าไปก็จะไม่เจอคลิปอะไรเลยนะ อ่า ขอบคุณมากนะครับ คุณโอมานะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะครับ อ่า ช่องไอดินเดี๋ยวสงสัยต้องหยุดการไลฟ์ไปสัก อ่า อาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเริ่มมาสตาร์ทใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่องมันโดนปิดกั้น พรุ่งนี้ก็มาเจอกับไอเดียนะครับ เก็บชั่วโมงวันแรกนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็จะพยายามที่จะขึ้นหกโมงครึ่งนะครับ ให้มันเร็วนิดนึงนะครับสำหรับไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณโอมาแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ